มีเรื่องราวที่อยากออกมาพูดนะครับ รู้สึก เป็นเรื่องราวที่มีเพื่อนดารา โทรไปต่อว่าคุณหนิง เรื่องว่า หยุดด่ากต.ได้แล้ว เขาร้องไห้เสียใจ แบบพาลูกไปโรงเรียนไม่ได้ ผมกำลังจะอยากจะตั้งคำถามกลับไปนะครับ คุณร้องไห้ ให้กับการที่ลูกไม่ได้ไปโรงเรียน แต่คุณเคยเสียใจอย่างใจจริงด้วยใจจริงไหมที่วันนี้ มันเป็นผลมาจากการกระทำของคุณเองที่ทำให้เพื่อนต้องจากไป แล้วคุณเคยสำนึก ด้วยจิตใจที่แท้จริงของคุณไหมว่า นั่น มันเป็นผล จากการกระทำของคุณที่คุณได้เจอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ มันไม่ใช่เพราะอะไรเลย มันเกิดจาก ความเห็นแก่ตัว สิ่งที่คุณต้องเจอในตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเลวร้ายที่คุณต้องเจอแต่มันคือผลกรรม ที่คุณต้องเจอคุณจะต้องเหมือนตกนรกทั้งเป็น นี่มันคือผลกรรมที่คุณได้ทำเอาไว้ ก่อนที่คุณจะโทษใครคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าในวันที่คุณได้ทำแบบนี้ แล้วทำให้เพื่อนคนหนึ่งต้องจากไปมีคนไทยหลายหลายคนเจ็บปวดทรมานกับการกระทำของคุณมากน้อยเพียงใด คุณเคยเป็นน้องโมที่ต้องไปโดนทรมานแบบนั้นจนกว่าเขาจะเสียชีวิตไหมคุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมว่าเขาต้องเจออะไรบ้างแต่วันนี้คุณมาร้องขอคุณมาถามหาความเป็นธรรมคุณมาบอกว่าลูกคุณไม่ไปโรงเรียน ลูกคุณไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะ ก็เข้าใจได้นะแต่วันนี้ น้องโมก็เป็นลูกของคนเหมือนกันที่เขาไปเที่ยวลงนะไปลงเรือแล้วไม่ได้กลับมาเลยคุณเคยคิดถึงมุมนี้บ้างไหม ว่ามันรู้สึกยังไง มันเจ็บปวดแค่ไหน คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมอย่าถามเอาแค่ประโยชน์ส่วนตัวว่าตัวเองไม่ได้อะไร แต่ลองถามหาความเป็นธรรมให้คนที่จากไปบ้างว่า มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขามีสิทธิ์เรียกร้องความเป็นธรรมได้ไหม เขาจากไปแล้วเขาจากไปเลยคุณลองไปเป็นเขาดูว่ามันจะทรมานแค่ไหนแล้วมันจะเจ็บปวดแค่ไหน คุณไม่มีทางเข้าใจหรอกเพราะคุณไม่ได้เจอสิ่งนั้นแต่นี่มันเป็นแค่ผลกรรมที่คุณได้ก่อไว้มันคือนรกบนดินที่คุณต้องเจอคุณไม่สามารถหนีมันได้หรอกครับ ผมอยากจะฝากจะบอกเพื่อนคนที่โทรมาบอกเลยนะว่าลองให้กต.ลองมาเป็นแบบ น้องโมดูว่ามันเจ็บปวดและทรมานเพียงใดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ